สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่ 16 มิถุนายนถึง 30 มิถุนายน 2564 อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะใครทราบลัคนาก็ดูได้ไม่ทราบก็ดูเป็นชาวราศีนะคะ อาจารย์ขออนุญาตสับไพ่ค่ะเพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีกันย์คนมีคู่คนไม่โสดก่อนแล้วเราจะตามด้วยดวงคนโสดทีหลังนะคะ พลังงานไพ่นะคะของชาวราศีกันย์คนมีคู่ค่ะ คุณได้ไพ่5ดาบนะคะ ได้ไพ่ราโทษทีค่ะเจ้าหญิงถือเหรียญ ได้ไพ่พระราชาถือไม้เท้าได้ไพ่6ไม้เท้าแล้วก็ ไพ่ เจ้าชายถือไม้เท้านะพลังงานไพ่ความโกรธขึ้นมาทันทีเลยไพ่5ดาบ ความโกรธความเกลียด ความ เขาเรียกว่าความอยากเอาชนะทั้งรักทั้งเกลียดก็ได้นะไพ่ใบนี้ เป็นความฮึกเหิมในใจที่ต้องการเอาชนะเขาก็ได้ด้วยนะ คุณมองเลยว่ามันไม่มีอะไรที่คุณจะทำไม่ได้ นะคะความมั่นอกไม่มั่นใจตัวเองที่จะเอาชนะ คนคนนี้ต้อง อยู่ใน control ของคุณให้ได้เขาจะต้องเหมือนกับ เขาเรียกว่า เขาต้องอยู่ใต้อำนาจของคุณนะอาจารย์มองประมาณนั้นนะพระราชาถือไม้ความยิ่งใหญ่อะนะ victory นะคะ6ไม้เท้าชัยชนะยืน เหมือนขุนพลไปรบชนะกลับมาถือธงโบกสะบัดเพราะว่ารบข้าศึก พิชิตข้าศึกมานั่นแหละมันแปลว่าคุณจะต้องพิชิตใจคนนี้คนนี้ต้อง ยอมคุณทุกอย่างอ่ะคุณจะต้องชนะใจเขาให้ได้อะไรประมาณนี้นะคะซึ่งอาจารย์มองว่ามีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นสูงนะ เพราะว่าไพ่ตำแหน่งสรุปก็เป็น ภาพ เจ้าชายถือไม้เท้าด้วยพลังงานธาตุไฟติดกันเลย3ใบเนี่ย ราชาถือไม้เท้าวิกตอรี่6ไม้เท้าแล้วก็เจ้าชายถือไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นคุณย่อมเอาชนะ จิตใจของคนคนนี้ ทำให้เขาแบบเห็นความสำคัญในตัวของคุณได้ นะคะเอาเรามาดูว่าจริงหรือเปล่านะคนที่คุณหมายปองที่คุณต้องการเอาชนะเนี่ยตกลงแล้วคุณพิชิตใจเขาได้ไหม คนคนนี้นะคะ เขาจะเป็นยังไงกับความสัมพันธ์กับคุณนะ คุณชนะใจเขาได้ไหม ได้ไพ่เจ้าหญิงถือถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่7ไม้เท้า ไพ่5ไม้เท้า 8ไม้ ไพ่ The Tower นะคะ คือ เหมือนเป็นประเด็นนะ ไพ่ ราชินีถ้วยกับ7ไม้เนี่ยเป็นพลังงานที่ค่อนข้างบอกว่าดูว่าดีนะคะ คือเหมือนเขาก็ชอบคุณในระดับหนึ่งอยู่นะคะไพ่เด็กถือถ้วยขึ้นมา แต่7ไม้เนี่ยมันก็เป็นพลังการต่อต้านอยู่ข้างในเขาเหมือนกัน เขาไม่ชอบให้ใครที่จะ ข่มเขาอะไพ่5ดาบอะเป็นการต่อสู้กัน แย่งชิงหรือการทำ เขาเรียกว่า เหมือนข่มเหงก็ไม่ถึงขนาดนั้นอะเหมือนก้าวร้าวมากกว่านะอย่างไพ่5ดาบนะคะกับ5ไม้เท้า action ไม่ต่างกัน เป็นความก้าวร้าวที่เขาไม่ต้องการน่ะ นะคะ อาจารย์มองว่าคนคนนี้เขาต้องการความสุขความจริงใจแบบในแนวอ่อนโยนน่ะถ้าคุณคิดว่า คุณจะพิชิตเขาด้วยความมั่นอกมั่นใจในแนวแบบ สไตล์ของคุณแบบ ค่อนข้างเป็นความแรงนะ อาจารย์มองไม่น่าจะชนะ ในรูปแบบนี้ได้ นะคะ เพราะเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะไพ่8ไม้เท้ากับ Tower เนี่ยเขาน่าจะ move ออกจากความสัมพันธ์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์ต้องระวังนะ ในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าตัวเองจะเอาชนะแบบนี้จะใช้ความ เข้มแข็งความเด็ดขาดพิชิตใจเขาอ่ะน่าจะไม่ใช่ละ คนคนนี้เขาต้องการความอ่อนโยน ความอ่อนหวาน ความที่เป็นผู้ตามเขาอ่ะเขาต้องการความเป็นผู้นำ <laughs> แสดงว่าอีโก้พอๆกันไหมเนี่ย นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่มันมีความรู้สึกที่มัน ออกในแนวแบบนี้คล้ายๆกัน มันต้องมีฝ่ายหนึ่งยอมนะคะ ถ้าคุณอาจารย์มองว่าเขาไม่ยอมและเขาก็ไม่ชอบ ในให้คุณปฏิบัติกับเขาแบบนี้ซะด้วย มาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็แล้วกันนะ ขึ้นไพ่9เหรียญนะไพ่9เหรียญน่าจะแปลว่าคือไพ่จะเป็นไพ่สรุปแล้วก็เป็นไพ่คำแนะนำได้ไปในตัวนะคะ อาจารย์มองไพ่9เหรียญเป็นไพ่ข้อตกลงการเจรจาการเหมือนเขาเรียกว่าการหย่าศึกก็ได้คนทะเลาะกันอย่าง สงครามเงี้ยมันจะต้องมีการยุติสงครามหรือการหย่าศึก กันเนี้ยก็เหมือนกันน่ะ ระหว่างคุณกับเขามันจะต้องมีการตกลงร่วมกันว่าอย่าเอาชนะค้าคานกันเห็นไหมมันจะเป็นไพ่ที่ดีเกิดขึ้นเลยอาจารย์นึกมองว่าการที่จะเอาชนะจิตใจใครก็ตามด้วยความรู้สึกที่ ในแนวเชิง รุกเชิงแบบเนี้ย ไม่น่าจะชนะใจ เนาะ ไพ่หนึ่งดาบไพ่เด็กถือดาบนะคะแล้วก็ไพ่หนึ่งไม้เท้า ถ้าคุณจะชนะใจเขานะ สิ่งหนึ่งก็คือความจริงใจอาจารย์มองไพ่ เดอะซันขึ้นมานะคะเป็นไพ่คู่สามีภรรยา ในอ้อมแขนมีลูกน้อยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นภาพ ดอกทานตะวันขึ้น2ดอกด้วย เป็นภาพความสุขในชีวิตรักที่อบอุ่นได้ นะคะเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งดาบเนี่ย เป็นลักษณะของการยอมแบบ น้ำใสใจจริงนะไม่ใช่การเสแสร้งนะ ไพ่การนั่งคุกเข่านะ เพราะฉะนั้นความรักนะคะถ้าคุณอยากชนะใจเขานั่นแหละมันต้องใช้ความเข้าใจความถูกต้อง ความจริงใจต่อกัน จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ แล้วคุณจะพิชิตใจเขาได้ด้วย การที่ต้องแสดงความจริงใจความ ไม่ใช่อ่อนแอแต่อาจารย์มองเป็นความอ่อนโยนไพ่พระอาทิตย์ไพ่เทพอพอลโลขึ้นมา เป็นความอ่อนโยน คุณถึงจะสัมผัสความรักที่แท้จริงได้คุณอย่าคิดว่าคุณจะเอาชนะเขาโดยการบีบบังคับ โดยการอยู่เหนือเขาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ละค่ะ มันจะต้องมีบทที่ยอมเขาบ้าง และก็อยู่เหนือเขาบ้างไม่ใช่ยอมแบบอ่อนแอเพราะว่า ไพ่ใบสุดท้ายยังเป็นไพ่ ชัยชนะแบบมีความสุขได้อยู่เห็นไหมคะ การเอาชนะมันไม่ได้แปลว่า จะต้องเป็น number one เสมอไปมันอาจจะมี number two บ้างใช่ไหมหมายเลข2บ้างเรายอมบ้างเขา ให้เขาเข้มแข็งกว่าเราบ้างเป็นผู้นำบ้างหรือบางช่วงเราก็อาจจะเป็นฝ่ายที่เป็นผู้นำได้มันน่าจะเหมือนกับ ความเสมอภาคมากกว่าสำหรับไพ่ The Sun ใบนี้นะมันไม่มีใครอยู่เหนือใครหรอกค่ะ เพราะไพ่อย่างนี้คือการตกลง การปรับนะคะการประสานความเข้าใจนะไพ่9เหรียญ ชุดนี้มันจะไม่ได้เหมือนไรเดอร์เวทนะอาจารย์แปลจากหน้าไพ่นะบอกก่อนเนาะ เพราะนั้นความสัมพันธ์นะสรุปแล้ว ก็แปลว่าชาวกันเนี่ย จะ ตกลงกันได้เป็นความรักกันอีกครั้งได้โดยการยอมซึ่งกันและกันไม่มีการที่จะบอกว่าฉันชนะคุณชนะนะคะ ทุกคนก็ชนะทั้งคู่ ชนะใจกัน ด้วยความเข้าใจกัน ความรักที่แท้จริงจะเกิดขึ้น จากความรู้สึกของหัวใจที่แท้จริง นะคะใช้ความอ่อนโยนดีกว่านะคะไพ่จะบอกประมาณนั้นนะ โอเคเรามาดูดวงคน โสดบ้างนะคะ อาจารย์ขอรวบไพ่ขออนุญาตรวบไพ่คนมีคู่ก่อนนะ คนมีคู่ปักเนี้ยคน ราศีกันย์ คนโสดโทษทีค่ะดูดวงคนโสดเมื่อกี้คนคู่คนมีคู่ไปแล้วดูดวงคนโสดนะคะคนโสดชาวราศีกันปักนี้ ดวงคนโสดเป็นยังไงขอพลังงานไพ่ดวงคนโสด คนโสดคุณ ได้ไพ่9ดาบขึ้นมาเลย เด็กถือเหรียญEmpress ดาววีนัส8เหรียญไพ่สวยงามแล้วนะ2ถ้วยว้าวว้าว2ถ้วยแล้วก็7ถ้วยโอเคต้องมีการเปิดใจแล้วแบบนี้นะคะไพ่9ดาบเนี่ย แปลว่าที่ผ่านมาพลังงานนี้แปลว่าคุณทุกข์คุณเครียดคุณอาจจะผิดหวังล้มเหลวในความสัมพันธ์มาแน่นอนแหละโดดเดี่ยวอ้างว้างเดียวดาย แต่ต่อไปนี้นะคะ ใช่ว่าเราต้องอยู่เป็นโสดตลอดไปใช่ไหมคะสิ่งดีๆกำลังเข้ามาค่ะไพ่ The Empress ไพ่จักรพรรดินีหรือไพ่ดาวศุกร์ดาววีนัสกำลังเกิดขึ้นดาวศุกร์คือดาวความรัก เด็กถือเหรียญคือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไพ่8เหรียญเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขไพ่ชุดนี้เป็นภาพหญิงกับชาย เห็นชัดเจนเลยนะคะว่า2ถ้วยอีกต่างหากเพราะฉะนั้นปักนี้คนโสดชาวกันคุณจะเจอรักแท้เข้ามาถ้าชายคุณจะเจอผู้หญิงที่ หน้าตาสวยงามนะคะผิวขาวน่ารักนะ เหมือนคุณสเปคตรงกันเลยแหละ ใช่สเปคของคุณแน่นอนใช่คนที่คุณใฝ่ฝันถวิลหา เป็นเขาเรียกว่า เป็นความรู้สึกที่คุณ มองว่าคนนี้จะต้องเข้ามาในชีวิตคุณแบบนี้แบบนี้อะไรเหมือนเขาเรียกว่า7ถ้วยมันคือความฝันที่เป็นจริงได้นะคะเปิดหีบทองใบนี้ละ คุณเจอละคุณเจอคนที่ใช่เข้ามาในปักเนี้ยไม่ว่าจะเจอด้วยการ พูดคุย นะคะพูดคุยหรือมีคนแนะนำก็ได้พูดคุยโซเชียลหรือมีคนแนะนำเพื่อนฝูงแนะนำก็ยังได้นะไพ่2ถ้วยกับ8เหรียญเนี่ยนะคะอาจารย์มองว่าแน่นอนแหละ อาจจะเจอได้เป็น ชาว เขาเรียกว่าธาตุดินด้วยกันก็ได้ นะคะ เจอชาวธาตุดินด้วยกันก็ได้หรือแม้กระทั่งชาวธาตุน้ำก็ได้เนาะมีไพ่7ถ้วยอยู่ แต่เป็นความรักที่มีความสุขเกิดขึ้น ก็ขอให้คนโสดสมหวังเหมือนที่ไพ่ขึ้น นะคะไม่ว่าจะคนโสดหญิงหรือชายชาวกันแหละคุณก็จะ เจอคนที่ถูกใจแน่นอนนะคะสำหรับปักนี้ขอให้มีความสุขค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ